สวัสดีครับ วันนี้ก็มาวิเคราะห์แผนทองคำประจำวันศุกร์กันนะครับ ก็ราคาเนี่ย rebound มาค่อนข้างแรงนะครับ ในส่วนของทองคำ rebound มาเมื่อวานนะครับทำ high อยู่ในช่วง สองพันสิบสอง นะครับ แล้วก็มีการกดตัวลงมาอยู่ที่ สองพัน นะครับ คือหลักๆเลยเนี่ยถ้าเราสังเกตนะครับ สองพัน เนี่ยไม่หลุดสักทีนะ ชนเด้งชนเด้งชนเด้งตลอดเลยนะครับ ในโซน สองพัน เนี่ย เพราะว่าราคาเนี่ยมันมีการ break trend line มาได้นะครับ พอวัด trend line แล้วเนี่ยเห็นไหมราคามันจะมากองกองกันอยู่ตรง trend line ตรงนี้นะครับ คือในลักษณะเนี่ยมองว่าราคาเนี่ยวันนี้นะมีโอกาสเด้งขึ้นมาอีกรอบนะครับ ช่วงประมาณ สองพันหกร้อย ถึง สองพันสิบสอง หลักๆเลยนะครับ ราคาเนี่ยก็เหมือนจะสร้าง pattern มานะ สร้าง pattern ในที่นี้คือราคาเนี่ยเหมือนจะทำ double top นะครับ เหมือนจะทำ double top นะ ทีเนี้ยมองว่าณจุดเนี้ยผมมองว่าถ้า sell อะ sell ตรงนี้มันยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ต้องรอแท่งกลับตัวนะครับ ถ้าแท่งกลับตัวปิดต่ำกว่า สองพัน เนี่ยเราเล่น sell ได้นะครับ แต่ณตอนนี้ราคามันยังยืนยืนเหนือ สองพัน นะครับ ไม่หลุดสักทีนะ ถ้ามันไม่หลุดเนี่ยเดี๋ยวมันจะ rebound กลับขึ้นไปนะครับ ช่วงประมาณ สองพันหกร้อย ถึง สองพันสิบสอง ผมมองว่าเราค่อยมาเล่น sell ในโซน สองพันสิบ สองพันสิบสอง นะครับ เอส แอล สองพันสิบห้า นะครับ เป้ากำไร สองพัน ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ มองประมาณนี้ก่อน เพราะว่าหลักๆเลยเราต้องลุ้นให้มันเบรก สองพัน ลงมา ถ้ามันไม่เบรกเนี่ยเราก็เล่นยากนะครับ มันอาจจะงัดขึ้นไปได้ก่อนนะครับ โอเค ยังไงรอ sell กันบนๆนะครับ สวัสดีครับ